สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะริศอยู่ตรงถนนเสือป่าค่ะ วันนี้ก็วันที่ 26 นะคะ มกราคม พศ 2565 ค่ะ เวลาประมาณบ่าย 3 โมงนะคะ เดี๋ยวริศจะพาเพื่อนๆเดินไปเส้นถนนเสือป่าเนี่ยแล้วจะไปทางสถานีมังกรนะคะ รถไฟฟ้าใต้ดิน ด้านหลังที่ริศเดินผ่านมาก็คือพวกคลองถมวรจักรอะไรพวกนี้นะคะ ถนนเสือป่าก็ไปโรงพยาบาลกลาง เลี้ยวขวาออกไปก็เป็นราชวงศ์ค่ะเพื่อนๆรถเมล์สาย 204 ผ่านนะคะตรงนี้ ท่าเรือราชวงศ์ ช่วงนี้เป็นช่วงใกล้เทศกาลตรุษจีนนะคะ จะพาเพื่อนๆไปดูร้านพวกของไหว้ค่ะ พวกขนมอะไรพวกนี้ สาย 1ผ่านค่ะ รถติดมากเลย ยิ่งตรงทางสี่แยกนะคะ ที่ริศผ่านมาแล้วตรงนั้นนะติดมาก เจริญกรุง 14 ค่ะ ร้านนี้เป็นร้านบะหมี่เป็ดนะคะ พั่วเส้งหงค่ะ บัวลอยสามกษัตริย์ โหหอมจังเลย เดินผ่านมาแล้วได้กิน ติ๋มเกี๊ยวยักษ์ค่ะร้านนี้ร้านใหญ่ๆนะคะ หาก่อน อยากไปถนนเจริญชัยค่ะ ตรงนี้เป็นวัดนะคะเลี้ยวขวาออกไปก็จะไปเยาวราชค่ะ ถนนมังกรนะคะ ก็เป็นพวกไม้มงคลนะคะ ขนมไหว้ค่ะ พวกซองนะคะ กล่อง วัดมังกรค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นเซาปิ่งค่ะ ไส้เผือก ไส้ถั่วทอง ถั่วแดง เซาปิ่งหากินยากนะ เอาเผือกชิ้นหนึ่งค่ะ มี3ไส้นะคะ เท่าไหร่คะ ค่ะ อยู่ตรงข้ามกับวัดมังกรค่ะเพื่อนๆ ร้อนจี๋เลยอะ ดูนุ่มน่ากินมาก คือขนมแบบนี้หากินยากมากอะ ลิศเคยมีคลิปคุณป้ากับคุณลุงอยู่คนหนึ่งนะคะ เขาขายอยู่ที่ ตรงตลาดพัดพงตอนเช้าค่ะ แต่จะเป็นชิ้นเล็กกว่านี้ นุ่มมากเลยเพื่อนๆ ไปต่อค่ะ อันนี้เป็นขนมไข่นะคะ ขนมไข่เตาถ่าน เจ้าเดียวกันกับตรงหน้าโรงพยาบาลกลางไหมคะ อ๋อพี่น้องกันนะคะ หนูเคยไปถ่ายตรงนั้นนะคะ เจ้าเดียวกันค่ะเพื่อนๆกับคุณลุงเป็นพี่น้องกันนะคะ ซาลาเปา เหอเฉินฟงค่ะ หอมกลิ่นพวกสมุนไพรจีนมากเลย ให้ดูบรรยากาศรวมๆหน่อยนะคะ ในวัดก็มีคนเยอะนะ อันนี้โลละ160ค่ะ ถ้าเข้าขวามือไปก็จะเป็นตลาดเก่านะคะ แต่เดี๋ยวริศจะพาเพื่อนๆเดินไปทางซ้ายก่อนค่ะ ตรงนี้เป็นสถานีมังกรนะคะ สถานีรถไฟใต้ดิน เจริญกรุง 21 นะคะ ริศจะไม่เข้าซอยนี้นะ เดี๋ยวเราผ่านหน้าสถานีมังกรไปกัน มีเพื่อนๆนะคะ แนะนำให้ไปซอย เจริญชัยค่ะ ว่ามีพวกขนมไหว้เยอะเลย ก็อยู่เลย MRT มังกรมานะคะ เดี๋ยวลิจะลองเดินดูนะคะเพื่อนๆ พาเดินเล่น ตรงไปก็เป็นหัวลำโพงค่ะ ขวามือไปเยาวราชนะคะ ซ้ายมือไปบำรุงเมืองค่ะ สวยจังร้านนี้ หอมกลิ่นพวกเครื่องเทศสมุนไพรจีนมาก บริษัทใบชาอิวกี่พาณิชย์ค่ะ ร้านนี้ขายอะไร โหกระเพาะปลา เจ๊กุ้งกระเพาะปลาน้ำแดง เพื่อนๆบ้านเก่าเล่าเรื่องนะคะ ชุมชนเจริญชัยค่ะ นี่พาเดินเข้าไปนะ เป็นบะหมี่จับกังต้นตำรับเยาวราชนะคะ จะอยู่ตรงซอยนี้ ดูขลังมากเลยอ่ะ คือ น่ากินมากเลย ห่อหนึ่งค่ะ
เอาห่อหนึ่งนะครับ
จ้ะ
ได้แล้วครับ
เท่าไหร่คะ
50 บาทครับ
50 บาทได้เร็วมาก เตรียมไว้เลยนะเนี่ย โอ้โห น่ากินมากอ่ะ มาถึงที่แล้วต้องกินค่ะ เพื่อนๆนี่บะหมี่จับกังสมชื่อจริงๆเลยดู ชามเบ้อเร่อเลย 50 บาท เป็นต้นตำรับนะคะที่แรก ห่อใหญ่มาก พวกขนมไหว้ในซอยนี้มีไหมคะ
ขนมไหว้นะครับ
ต้องออกไปเหรอ หน้าปากซอยนะคะ
ใช่
เพื่อนๆออก ค่ะขอบคุณค่ะ ออกไปหน้าปากซอย ให้ดูบรรยากาศในซอย
หาร้านขายขนมไหว้
<laughs> มาหาร้านขายขนมไหว้ได้กินบะหมี่ละ
ซ้ายยกมา เดี๋ยวเรา ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน
ไปค่ะเพื่อนๆ โห ร้อนมาก เพื่อนๆดูนี่ เตาถ่านนะคะ ขนมอยู่ซ้ายมือ เจ๊กุ้งบะหมี่เกี๊ยวหมูย่างค่ะ ตรงนี้เป็นซอยเจริญกรุง 23 นะคะ ที่ลิศเข้าไปซื้อบะหมี่อ่ะ อันนี้เป็นพวกเห็ดหอมค่ะ สมุนไพรนะคะ กระเพาะปลา เริ่มตื่นเต้นแล้วของเยอะ แดดเปรี้ยงเลย บูรพารังนกค่ะ นี่ไง ขนม เป็นขนมมงคลนะคะ ตุบตับเจ้าเก่าเจ๊เกียวนะคะ เป็นรูปหมู รูปหมูรูปปูอ่ะ โอ้ทำเก่งมากนะ เป็ดค่ะเพื่อนๆ มองเห็นไหมย้อนแสงไหม ห่อเล็ก20นะคะ จันอับกิโล ครึ่งกิโล90มีหลายราคาค่ะ ขนมเปี๊ยะนะคะ เพื่อนๆเบอร์โทรค่ะ เพื่อนๆโทรถามนะคะ ตุบตับเจ้าเก่าหอมอร่อย ร้านขนมง่วนฮะเซ้งค่ะ เนี่ยก้อนละ10 บาท โห ทำได้หลายไส้มากค่ะ เป็นพวกพายมะพร้าวอะไรก็มีนะคะ เผือกอบเทียนงาดำ หญ้าไผ่น้ำ เลยมาแล้ว พวกอุปกรณ์ทำอาหารนะคะ ฝั่งตรงข้ามก็คือMRT มังกรแหละอีกขาออกหนึ่งนะคะ ไปแปลงนามค่ะ ทะลุไปแปลงนาม ร้านนี้เป็นร้านซีดีนะคะ แผ่นซีดีเก่า ถนนแปลงนามนะคะเพื่อนๆก็เป็นถนนที่ทะลุไปเยาวราชได้อีกเส้นหนึ่งนะคะ ของกินเยอะมากนะ ถ้ามานี่ก็แวะเข้าไปเดินกันได้นะคะ หรือว่าจะไปซอยเท็กซัสนะคะ ก็ขยับไปอีกนะคะ ขยับไปอีกซอยหนึ่ง ซอยนั้นก็เป็นโรงหนังเก่านะคะ แล้วก็ไม่ใช่สิ สุกี้ค่ะเพื่อนๆ ไม่ใช่ MK สุกี้เท็กซัสนะคะ เก่าแก่มาก มีถ้วยน้ำชาน่ารัก ถนนเส้นนี้ลิศยังไม่เคยเดินค่ะ เดี๋ยวลองเดินดูนะคะ พวกกระดาษนะคะ พวกกระดาษ พวกธูปอะไรพวกนี้นะ อุ้ยร้านนี้น่ารักจัง ขนมปังโฮมเมดปิ้ง เพื่อนๆเดี๋ยวลิศจะช้าๆให้ดูนะ ซอยนี้สวยมาก มันต้องทะลุไปซอยเมื่อกี้ที่ลิศเข้าไปซื้อบะหมี่จับกังแน่ๆเลย ของไหว้ทั้งนั้นเลยค่ะ นั่นพวกโคมใหญ่ๆนะคะ น่าเดินอ่ะ เหมือนมีมนต์สะกด สวยจังเลย
ว่าให้กินเบียร์ตั้งเยอะแยะไปบอกว่าไอ้เหี้ยบอกว่า
เพื่อนๆให้ดูบ้าน ใครมองว่าโบราณแต่ลิศว่าสวย โคมนะคะ ลิศชอบซอยนี้
ไม่เกี่ยวกับ
ไม่เกี่ยวไม่ใช่ไม่ใช่
ที่ทะลุเข้าไปแล้วอยู่ซ้ายขวาใช่ไหม
นี่เพื่อนๆ นี่คือลิศช้าๆนี่ลิศถ่ายรูปนะคะเพื่อนๆดูดิ เป็นซอยที่มีพวกของไหว้ค่ะเพื่อนๆที่เอาไว้เผาไหว้นะคะ ชุมชนเจริญชัยค่ะ ที่เมื่อกี้ลิศเข้ามาแหละ เพื่อนๆนี่ไงร้านบะหมี่ <laughs> ลิศพาไปวนมา เมื่อกี้เดินเข้ามาก็จบแล้วเนาะ ย่านอนุรักษ์ประวัติศาสตร์ชุมชนเจริญชัย ต้องอนุรักษ์ค่ะแบบเนี้ย สวยอะ ขนาดลิศอยู่กรุงเทพนะลิศเข้ามาลิศยังว้าวเลยอะ เพื่อนๆย่านนี้นะเยอะกว่าทางด้านข้างนอกถนนหลักอีกนะคะแล้วติดกันทุกร้านเลยอะ
3 คูณ 6
น้ำวุ้นใบเตย ลักกี้บะหมี่เกี๊ยวทะเล ตึกเด็กสมบูรณ์นะคะ
ของ150ที่ก็คือได้ของที่บอก ตอนนี้ใช้แค่50 บาทเองนี่เท่าไหร่ของ150ได้ให้ ถูกกว่าที่อื่นก็แล้วกัน
เผื่อเพื่อนๆอยากดูราคานะคะ อิดลักอึ้งเจ้าเก่า ไหว้ฉายซิงเอียนะคะชุดเล็ก250ชุดใหญ่350ค่ะ
โบใหญ่สี่เนาะ หกว่ะโบใหญ่หก
ทั้งซอยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายออกนะคะก็ออกไปก็เป็นเจริญกรุง21แหละลิศพาเดินบนนะ เดินวนรอบสถานีมังกรค่ะ นี่ขนมนะคะพวกซาลาเปาเพื่อนๆอย่างนี้ ซาลาเปาสีชมพูนะคะซาลาเปาใหญ่ๆ กันอับนะคะ เจชาย ซอยนี้มีเยอะนะคะ ปากซอย21ค่ะเพื่อนๆ เป็นซาลาเปาแล้วก็มีกุยช่ายสีชมพูนะคะ อยู่ประมาณหน้าปากซอย21เจริญกรุง21ค่ะ กะลอจี้เจ้าอร่อยที่ตาลิศอยู่ไหนนะ ไม่เห็นอะ เป็นขนมนะคะ ก็เดินอีกนิดนึงก็เป็นวัดมังกรนะคะ วนๆอยู่ตรงนี้เอาละค่ะเดี๋ยวริศปิดคลิปตรงนี้นะคะเดี๋ยวจะพาไปที่ตลาดเก่าเยาวราชนะคะเดินเข้าไปในตลาดเก่ากันไปดูบรรยากาศช่วงตรุษจีนที่ตลาดกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างจะทะลุออกถนนหลักค่ะ วันนี้นะคะขอบคุณมากค่ะที่รับชมและติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะขอบคุณมากค่ะ